สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพแล้ว จังหวัดไหนจะรอดท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่หมอปลายพรายกระซิบ ได้ตอบในรายการดังรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นรายการที่ กล่าวถึงเรื่องของน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือไม่ เมื่อท่วมแล้วจะเป็นอย่างไร ดวง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยจะต้องเจอกับอะไร หมอปลายได้กล่าวว่า พอโดนกระแสเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เลยรู้สึกยังไงคือมันยังมีคำตอบ ว่าอาถรรพ์ มันแกว่งไปเยอะ หมายถึงว่าโดนตัดทิ้งหรือ เยอะมากค่ะ การเมืองสิ่งที่จะเกิดขึ้นยังไม่เห็นกันเบี่ยงเบนณเวลานี้ เรื่องของผมใช้คำว่าสงคราม สงครามจริงกับสงครามแฝง ยังไงครับ สงครามแฝงก็คือชีวภาพอาวุธชีวภาพอย่างนี้เลย หรือใช่ค่ะ เป็นการทดสอบตอนนี้เห็นอยู่สองจุด ตรงไหนอะแต่ไม่กล้าพูด มีรายการหนึ่งรายการดังซึ่งได้สนทนาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่หลายคนอยากรู้นั่นก็คือการทำนาย ดวงเมืองชีวิต หมอปลายพรายกระซิบ เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายกับกระแสของหมอปลายเชื่อว่าหลายคนน่าจะพบทราบข่าวอยู่ ซึ่งผมก็ได้คุยกับน้องเพราะว่าก็รู้สึกเป็นห่วงน้องเหมือนกัน กับกระแสที่เกิดขึ้น ตอนนั้นคือมีกระแสตีกลับมาคำทำนายที่ทำให้คนทั้งประเทศแตกตื่น ผมใช้คำนี้ในข่าว คือท่านบอกว่าน้ำที่จะมาหนักๆหน้าที่น่าห่วงก็คือจังหวัดสอเสือมาติดตามสถานการณ์ จังหวัดสอเสือนี่มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ คุณผู้ชมโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ จุดที่วิกฤตติดหนักที่สุด ก็คืออำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อันดับหนึ่งคือเศรษฐกิจค่ะหนักกว่าปีหกเจ็ดหกแปด ก็เรื่องของการที่โดนภาษีที่มันหนักอวมเลยดูแล้วจากดวงขึ้นแน่นอน จะมีการปรับขึ้นภาษีของเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับกำแพงภาษีสหรัฐเรียกว่าเก็บภาษีนำเข้าจากไทย ในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เอ่ยการใช้ชีวิตดินบ้านทรุด ห้างทรุด โรงแรมทรุด ตึกทรุดสารพัด เสามีปัญหา โครงสร้างพังพังทุกส่วนใหญ่จะอยู่กับน้ำมากกว่า น้ำกับดินแล้วก็ประเทศใกล้เคียงมีสึนามิ ซึ่งเราเองอาจจะ เจอพวกรีเฟก ก็คือตัวใหญ่สูงใหญ่หนุ่มเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจไม่ใช่คนที่อยู่ในแวดวงการเมือง แม้จะอยู่ในครอบครัวที่เล่นการเมือง ยังมีอสังหาริมทรัพย์อยู่ ธุรกิจโรงแรมบ้านอสังหา นี่ตกใจเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ ไม่เกินสี่สิบปลายค่ะ กลับมารู้สึกยังไงตอนนั้น มันแบ่งไปเยอะ หมายถึงว่าโดนตัดทิ้งเหรอคะ มากกว่า อุ๊ยจริงป่ะ เหลืออยู่ จึงเดียว เหลืออยู่จึงเดียวซึ่งเป็นคำที่ตกใจ อือหือแต่มัน สายไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้ มันมีหัว มีท้าย มันมีการพูดอะไรกันมาก่อนค่อนข้างเยอะ อือแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ มันก็คือคำว่าระวังแล้ว ก็จะมี คำบายบาย จำไว้ก็คือพูดบายเอาไว้เนาะ บายจะบอกว่าลูกค้าบายเนี่ยที่เขากำลังคิดอยู่สองจิตสองใจว่า เออจะออกจากบ้านหรือจะอยู่ที่ในบ้านดีกว่า ซึ่งมีแต่คนพยายามถามกันมาตรงนี้แต่ว่าเราไม่รู้จะบอกยังไงทีเดียวว่าระวังนะ ป้องกันไว้ก่อน รักษาตัวเองไว้ก่อนอะไรแบบนี้ ฟังแล้วพอตกใจตอนนี้นี่ได้ถาม คนรอบข้างไหมว่าสิ่งที่เราพูดไปนี่ มันทำให้คนรอบข้างเราตกใจด้วยหรือเปล่า มีกลุ่มที่วิเคราะห์และบอกว่าพลาดครับ อันนี้ไปยอมรับเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่า อาจารย์เขาเตือนก็มีอีกแนวคิดให้คิดจะออกไม่ออกมันก็เป็นเรื่องของมัน ก็มีประมาณนี้แต่ว่าคนแบบอื่นโทรมาแบบบอกว่า ตื่นตระหนกไม่มีให้ระวังให้ระวังตูมตามแล้วก็ ผมว่าตูมตามนอกจากแผ่นดินไหวแล้วนะครับก็จะ เกิดการตูมตามค่ะ ของไฟที่จะเกิดมาใต้ดินตอนนั้น ไฟค่อนข้างจะระบุจังหวัดมาก่อน แต่ไอ้เรื่องที่เป็นประเด็นหนักๆเลยที่ทำให้ต้องหายเงียบ มันก็คือการตูมตาม ระหว่าง อำเภอใกล้เคียง และประเทศอันนี้คือหนักที่สุด ใช่แต่จริงๆแล้วสมมุติ มองว่ามันมีการเกิดขึ้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่หลายๆคนตีความ ตอนนั้นพอโดนกระแสเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดรู้สึกยังไงก็ตกใจ คือคำว่าตกใจนี่มาอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือมานั่ง นั่งมานั่งหาข้อมูลแล้วก็ให้ทุกคนที่ปรึกษาได้ หนูพลาด หนูพูดตรงนี่ผิดโอเคนี่พอรู้แล้วว่าพลาดตรงไหนจุดไหน มานั่งดูแล้วว่าเออ เราทำยังไง ได้บ้างก็พยายามติดต่อคนที่เป็นพระอาจารย์ที่ไปช่วยตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็มีการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ถามว่า จริงๆเป็นไง เออซึ่งเราก็ได้ข่าวมาเรียบร้อย พอได้ข่าวมาเรียบร้อยปุ๊บเราก็รู้ว่าหลังจากนี้เราจะต้องตั้งสติ เงียบที่สุด ปล่อยให้ข่าวมันเงียบไป ไม่เชิงปล่อยให้มันเงียบค่ะเพราะว่าถ้ายิ่งออกมาพูดหนูว่ายิ่งพูดมันยิ่งมีประเด็นเพิ่มขึ้น กลัวว่าการพูดของเรานี่มันจะทำให้คนอื่นตีความมากขึ้นไปอีกเยอะ กว่าเดิม สู้เราปล่อยให้เขาตีความแค่นี้ ดีกว่าใช้แล้วก็ออกมาพูดอีก ที่หนึ่ง ด้วยความที่เรานี่เป็นคนทำนายเนาะ เราทำนายดวงทำนายประเทศหรือทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ดูตัวเองบ้างไหมวันนั้น ไม่ได้มีในเรื่องของการสัมภาษณ์ครับแต่ก็ยังไม่ได้เชิญท่านแบบจุดธูป แต่ว่าก่อน แต่ว่าก่อนออกจากบ้านแต่งตัวสวยเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าท่านโยมคะไปรับรางวัลกัน ไปถึงปุ๊บพี่เขาก็ลากมาเลยเข้าปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เราก็พยายามที่จะซอฟ ที่สุด พอเสร็จเดินออกมาตอนที่เขาประกาศชื่อขึ้นไปข้างบนเขาให้กล่าวคำขอบคุณ แต่เสียงท่านโยมบอกไอ้ปายมึงตายแน่ ท่านพูดคำนี้เลยระหว่างที่ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน ขอบคุณค่ะเออขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจไอ้ปายมึงตายแน่ หนูแบบ หนูแบบแล้วก็คือณเวลานั้น พี่เจนนึกออกไหมเสียงมันมาปากเราต้องพูดหน้าเราต้องยิ้ม เดินลงบันไดอ่ะหนูยังแทบจะ สะดุดกระโปรงเลยวันนั้น แล้วก็เดินเกาะแม่มา แล้วก็คือจะต้องไปธุระต่อก็รีบออกทุกอย่างให้รวดเร็วที่สุด คือกลับมาถึงบ้าน ข่าวไปแล้วเราก็มัวแต่ทำงาน แบบไอ้ที่ท่านพูดว่าไอ้ปลายมึงตายแน่ คำนี้หนู มานั่ง แบบตายและท่านก็บอกว่าแต่เรา แต่เราแบบถ้าสมมติเราได้ยินตรงนั้นเราจะวิ่งออกไปบอกพี่นักข่าวเลยว่าพี่หนูอย่าพึ่งอะไรอะไรอย่างนี้ ก็คือไม่แปล ว่าเกิดการให้สัมภาษณ์ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปรับรางวัลใช้ต่อห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้ค่ะอาจารย์ก็เสียใจ พอเข้าใจว่าเราผิดอืบเสียใจมันไม่ได้เสียใจ พอคนเข้าใจว่าเราผิดลืมเสียใจไหมไม่ได้เสียใจ คนเขาเข้าใจผิดเพราะว่าผิดจริงแต่ที่เสียใจคือเราเป็นหมอดูเราเป็นนักพยากรณ์ เราไม่ใช่ ตั้งไมโครโฟนเพื่อจะแถลงข่าวเราไม่ได้เป็นคนพยากรณ์ หรืออะไรที่แบบว่าจะต้องเป็นการประกาศ แถลงข่าวเป็นจริงเป็นจังที่ทุกคนต้องรับ ฟังประกาศผิด คุณผิดกฎหมายอะไรประมาณนั้นอาชีพเราไม่ใช่แค่คนที่พยากรณ์ หรือวิเคราะห์ผิดค่ะ กับทำไมถึงไม่ได้โดนขนาดนี้ถามว่าคนอื่นพูดไหมคนอื่นพูดพูดเยอะกว่าหนูอีก แต่วันนั้นมันคือหมอปลายไงวันนั้นมันคือหมอปลายใช่ค่ะ มีทั้งคนรักคนเกลียดค่ะและคนสนับสนุน และก็ไม่สนับสนุน ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่วันนี้มาถึงเรื่องนี้ผมก็ยังเห็นว่า ต่อให้ข่าวมันมาขนาดไหนก็ยังเชื่อในหมอปลายอยู่แล้วผมก็ยังเชื่อ ว่ายังมีหลายคนเข้ามาหาหมอปลายอยู่เรื่อยๆเท่าที่ผมเห็นมานะ อาแปลว่า ก็ยังมีความมั่นใจอีกหลายหลายคนเลยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ทุกคนที่ได้เจอไปแบบส่วนตัวจะรู้ว่าถ้าในเรื่องของการทำงานไปทุกอย่างคือต้องดีที่สุด ก็คือไปทำอะไรที่แบบที่สุดดีที่สุด ไปทำได้ก็จะทำให้ทุกคนคือโอเคนั้นแปลว่าเรื่องนี้ผมเคลียร์ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่า อ้าวทำไมเรื่องราวของหมอปลาย ที่มันเป็นกระแสหรือเป็นประเด็นมันถึงเงียบหายกัน ไปหมด วันนี้หมอปลายก็ได้มาตอบกับสิ่ง ที่จริงๆถามว่ารู้สึกผิดไหมก็รู้สึกผิดใช่แล้ว ก็พิจารณาเรียบร้อยแล้วมาถึงเรื่องนี้ผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยอยากจะฟังเรื่องราวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรจะเกิดขึ้นแบบใหญ่ๆไหมกับเหตุการณ์จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองซะเยอะการเมืองใช่ค่ะ การเมืองสิ่งที่จะเกิดขึ้น รู้อยู่แล้วว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยผมใช้คำนี้ละกันสี่เดือนในการทำสัญญา ในการอยู่คุณคิดว่าจะเป็นยังไง สี่เดือนนี้ยังไม่เห็นการเปลี่ยนณเวลานี้ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น หมายความว่านายกอนุทิน ยังได้ไปต่อรู้สึกว่ายังได้ไปต่อ เพราะหนูเช็คดวงท่านท่านก็เกิดปี วอกปีหน้าก็ปีวอกถ้าสมมติดวงจีนนี่ชงนะใช่แต่แข็งมาก เป็นม้าแข่ง เป็นม้าแข็งม้าแข่งเป็นม้ากล้าม เนื้อม้าแข็งแรง ม้าศึก เลยเป็น สิ่งที่ใช่แล้วหนูก็บอกเสมอว่าปีหน้าคือม้าลุยไฟอุ้ยจริงป่ะ จริงนี่ลุยไฟคือจะพาเราลุยไฟหรือจะโชค โชดช่วงชัชวาล พาลุยไฟให้รอดมากกว่าพาลุยไฟให้รอดแต่ว่ากว่าจะรอดเนี่ย มันจะต้องผ่านอุปสรรคเยอะ คือแปลว่าสี่เดือนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร แต่ยังอยู่ท่านก็ยังอยู่ยังไม่เห็นว่าท่านไปไหน ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วกัน แต่สี่เดือนนี่คือข้อตกลงอาจจะเป็นยังไงต่อเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้แต่รู้ว่าท่านยังไปต่อค่ะ มันจะเริ่มดีขึ้นไหม หนูก็ห่วงตอนกลางปี กลางปีคือช่วงประมาณเมษาถึงพฤษภาคม มันอาจจะมีเหตุการณ์ซ้ำรอยเช่นเอออารมณ์คล้ายๆกับพฤษภา หรืออาจจะมีการที่คนภายในเลิกรักกันแล้วก็ทำให้กระทบคนในส่วนใหญ่หรือกระทบกับตำแหน่งของท่านใดท่านหนึ่ง อะไรแบบนี้ เหมือนว่าคนที่ทำงานร่วมกันอาจจะมีปัญหา ใช่นอกจากเรื่องการเมืองเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเรื่องของการถูกหลอกเนี่ย ค่อนข้างเยอะในเรื่องของการลงทุนจริงๆมันก็ฟังเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีในแง่ของธุรกิจอื่นๆอีกแล้วก็ ก้อนใหญ่เยอะกว่าเดิมอีกเนาะแต่ว่าเรื่องของการค้าขายอย่างนี้ของกินที่เป็นของกินแบบของกินข้าวของหนักอาจจะขายได้น้อยกว่าของกินที่เป็น ที่ทานได้ทั้งวันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นโทนธุรกิจมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนพอสมควร อาจจะปิดตัวกันเยอะขึ้นหรือ เพราะเศรษฐกิจน่าจะแย่ใช่ไหม แล้วอสังหาเป็นยังไงบ้าง ไม่เคลียร์เลยค่ะไม่เคลียร์เลย ตลาดหุ้นไม่เคลียร์ ครึ่งปีหลังอันนี้เฉพาะประเทศไทยอาจจะทั่วโลกคำว่าคริปโต สินค้าออนไลน์ เออสินค้าออนไลน์ยังอยู่แต่ว่ามันจะกระจายมันจะต้องเลือกประเภท ว่าเป็นสินค้าประเภทไหนอย่างเสื้อผ้าอาจจะดีทางเรื่องของการกระจายอาจจะดีหรืออาจไม่ดี สามารถบอกประเภทได้ว่าเป็นออนไลน์ ของกระแสยังมาอยู่แต่ว่าเครื่องสำอางจะลดลง ถ้าจะเตือนเรื่องเศรษฐกิจหมอปลายอยากจะเตือนเรื่องอะไรมากที่สุดเรื่องของการเก็บเงินก็เรื่องของการที่การจับจ่ายเงินแปลว่าคนจะเป็นหนี้มากขึ้น แล้วก็เป็นใช่ค่ะเป็นแล้วก็เป็นอีก แล้วถ้าคนไม่เป็นแล้วจะไป เป็นไม่มีสิทธิ์หรือคนจนจะเป็นคนรวยคนรวยจะเป็นคนจน ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงน้อยค่ะ คนที่จะรอดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยจะต้องทำอะไร กันมองว่าเกษตรกรสำคัญที่สุด เลยค่ะ ตั้งแต่ดินหญ้าต้นไม้พืชผักผลไม้พวกสัตว์เนี่ย จะทำให้อยู่รอดแล้วก็จะส่งออกได้ด้วย ท่องเที่ยวจะได้มาไหมก็มีวูบบ้างในประเทศไทย ยังไม่ควรยังไม่ควรขยับสายใหญ่การท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย มีคำว่าอพยพ อพยพมากกว่ามาเที่ยวพักถิ่นหรือ จาก รอบข้างจะไกลด้วยคนละซีกนี่คนละซีกโลกตามหาคนละสีผม คนละสีผมนี่อาจจะมาอยู่ที่บ้านของเรามากขึ้น มาซื้อบ้านซื้อที่ทำธุรกิจแบ่งเป็นโซนชัดเจน อันนี้น่ากลัวเยอะมากด้วยจะส่งผลดีไหมเรื่องคำถามที่ว่าดี จริงๆสมัยก่อนนี่หนูมองว่าดีเพราะว่าเราคิดว่าเราจะหาเงินได้จากกลุ่ม คนพวกนี้ อยู่ไปอยู่มาเขาอุดหนุนกันเองคือทำกันเองกินกันเองอันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัวแปลว่า สิ่งสิ่งนี้ที่ถูกย้ายเข้ามาในประเทศเรานี่อาจจะก่อปัญหา ในอนาคตระหว่างที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ ใครตอบหนูแปลสารดีกว่าค่ะว่า จะเห็นการเหมือนคุยกันอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาแปลปกติเวลาผมคุยกับหมอปลายนี่คืออาจจะโดนสัมภาษณ์มาหลายอันจนจำได้ว่าเรื่องนี้เป็นแบบไหนแต่ครั้งนี้ เหมือนมีการแปลสารที่ละเอียดมากขึ้นคือต้องช้าลงท่านมาตอบหรือ แล้วมันก็เหมือนทุกครั้งค่ะเหมือนกับสื่อกับข้างล่างมากกว่า จะพูดคำว่าท่านมาตอบเองคงไม่ได้ค่ะ เราเองก็เป็นคนแปลสารมากกว่า เข้าใจระบบนะว่าตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนของประเทศนะในส่วนของประเทศชาติอย่างนี้เรื่อง ขอใช้คำว่าสงคราม สงครามมีโอกาสไหมในปีหน้าไม่พูดแค่ภูมิภาคใดๆภูมิภาคหนึ่ง เออปีหน้านี่ คำว่าสงครามนี่มีอยู่แล้วใช้คำว่าสงครามจริงกับสงครามแฝงยังไง สงครามแฝงคือชีวภาพอาวุธชีวภาพอย่างนี้เลยหรือ เป็นการทดลองนี่ไม่ได้ตั้งใจปล่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอย่างนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มีในเรื่องของการ ในเรื่องของการปิดประเทศเหมือนสมัยนู้นแต่ว่าเรื่องของโรคโบราณที่ยังผสมกันนี่ค่ะ กับโรคทดลองอาจจะมีอะไรที่ออกมาแล้วก็ชัดเจนขึ้นแล้วก็จะเห็นคนป่วยแบบแปลกๆเยอะขึ้น ซึ่งการทดลองนี่เป็นของบ้านเราเองหรือเป็นของข้างนอกแล้วเขาเอามาทดลองในไทยข้างนอกปล่อย มาข้างในหรือโดนคนข้างนอกเนี่ย ขึ้นเครื่องเข้ามาคนข้างนอกขึ้นเครื่องใช้แล้วเอามาปล่อยให้บ้านเราเนี่ย โดยที่ เราอาจจะไม่รู้ตัว ก็เหมือน ของพวกนี้ติดมาใช่ค่ะแล้วก็มา แพร่ ขยายแพร่เชื้ออยู่ในประเทศไทย อย่างนี้อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ หวัดใหญ่ธรรมดาแต่ว่าทำไมมันรักษาไม่หายสักที อาจจะแบบท้องเสียหนักกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เออฮาว่ามันจะมาจากโซนไหนอาหรับหรือโซนรัสเซีย มีโอกาสที่จะมาจากโซนนั้นใช่ค่ะ แต่ต้องไม่แตกตื่นกันนะครับ ต้องไป แตกตื่นแล้วว่าไปกลัวคนเขาเดี๋ยวเดียวเราจะมีปัญหาอีก เขาจะฟ้องอีกนะ ลงเครื่องนี่ระบบป้องกันตรวจไข้อะไรนี่ เหมือนตอนนู้นนะคะก็เอากลับมาใช้ คือแปลว่ามันก็ใช้ได้ผลอยู่ ก็ไม่จำเป็น จะต้องตื่นตระหนกตกใจทั้งสิ้นเพราะจริงๆการเตือนลักษณะแบบนี้นี่ก็คือ คนที่มีหน้าที่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องป้องกันแบบไหนคุณก็แค่ไปป้องกัน แต่ไม่ได้ให้ไปตื่นตระหนก เพราะว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นคำว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะ ด้วยนะคะแต่ถ้าใครรู้แล้ว ถ้าคุณแบบเออฉันป้องกันได้ฉันก็ป้องกันอันนี้เป็นวิธี ว่าที่น่าจะแยกแยะกันนะก็ถ้าในส่วนของภัยพิบัติ ผมจะถามว่าภัยพิบัตินี่จะเกิดขึ้นอะไรแรงๆในประเทศไทย มีอีกไหมคือปีหน้าค่ะ มันเป็นช่วงน้ำฉ่ำ น้ำกัดเซาะเป็นยังไง น้ำฉ่ำก็คือฝนเนี่ยตกตลอดปีแล้วมันก็ไม่มีที่ระบาย เพราะระบายไม่ทัน น้ำทะเลก็น่าจะเยอะไม่รู้จะทำยังไงนี่ไอ้น้ำที่มันกักอยู่ใต้ดิน มันจะทำให้ดินทรุด ตรงนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือทุกคนกำลังจะมองว่ามันจะเกิดการถล่มเป็นโพรงหรือ ยุบหรือใช่ค่ะอาจจะมีการทรุดยุบอีกแล้วก็น้ำเคยฝนตกรอ สามสี่ ชั่วโมงรอการระบายอาจจะสามวัน ห้าวันอะไรประมาณนี้ มันก็ยังท่วมอีก